สวัสดีครับ วันนี้มาดูกล้วยนมสวรรค์ ของสวนอิ่มสุขครับ เครือนี้สุกแล้วนะครับ แต่ยังไม่ เอาไปบ่มเลยเนาะ รออีกสัก1วันนะครับ ถึงจะเอาไป ถึงจะตัดเครือนะครับ แต่ถ้าช้ากว่านี้ก็นกจัดการไปหมดนะครับ กล้วยสายพันธุ์นี้ทนแล้งดีนะครับ แล้วก็ ออกลูกออกเครือ เร็วนะครับ แล้วก็ดกด้วย รสชาติถ้าไม่สุกมากนี่ออกจะเปรี้ยวนะครับ ถ้าสุกจัดก็คือ หวาน นะครับ คอเลสเตอรอลน้อยนะครับ เหมาะสำหรับ ผู้ที่ไดเอทนะครับ คือไม่ต้องกลัวอ้วนนะครับ เพราะน้ำตาลน้อย สำหรับสายพันธุ์นี้นะครับ เหมาะที่จะปลูกไว้ในภาคอีสานของเรานะครับ ปลูกง่ายดูแลง่ายครับ